ปลาจวนกันแล้วนะครับพองแล้ว หนาวแล้ว แล้วก็มีปลาจวนอุ้ย สวัสดีครับผมบ่าวนัดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูไส้กันแล้วนะ ก็3 วันผมจะมาดูที่หนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกันด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ปลาจอนเยอะเหมือนหลายวันก่อนไหมนะหลายวันก่อนได้5 ตัวนะครับปลาจอน โอเคครับมาเริ่มลุ้นกันเลยว่านะ ใส่ลูกแหลกอยู่หน้าปักต่อตรงนี้นะครับ มีปลากาไหม ไม่มี มีเต่า1 ตัว ก็ช่วงนี้บ้านผมฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ ปลาก็เริ่มพอได้หากันแล้วนะ หาง่ายนะครับพอฝนตกถึง ใส่ลูกที่2ลูกนี้ ปลาตายอยู่นะครับ ไม่ได้มาดูซ้ำมันปลาตายเลย ปลาจวนกันแล้วนะครับพองแล้ว หนาวแล้ว แล้วก็มีปลาจวนอุ้ย มีปลาจวนอีก2 ตัวนะครับ โอ้โห ไอ้เจ้า ป้านจริงครับ 9 3 ตัวนะแต่ว่าตาย1 ตัวนะ ปลาจวนล้วนๆเลยครับ ไอ้เจ้า <laughs> ป้านเลยป้านเลยนี่3 ตัวครับผม ตายไป1เอาเรื่องเลยนะครับใส่ลูกนี้9 เสียดายตัวติดตายนะป้องแล้วกันนะครับ เอา เทไม่รู้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ป้องแล้วครับตัวนี้ตกติ่งนะ มีหนองเลย ลูกนี้93ตัวนะครับปลาช่อนทั้งหมดเลยนะ ตายไปหนึ่ง ใส่ลูกนี้ดักเอาไว้ที่เดิมนะครับ <laughs> ตรงนี้เตะม่านเลย92ตัว3ตัวนะ อีก3วันค่อยมาดูแล้ว ปลาตัวก็ไม่ปี้นะครับ ตัว หัวมงมงเนี่ยนะ <laughs> ตัวป้อมๆนะครับ มาดูลูกที่3นะครับลูกตรงนี้นะที่ยกได้ปลาช่อนตาลอดเลยนะครับเหล็กกลางก้อนได้ไป2ตัวอยู่ มาดูกลางนี้ก็จะได้ไหมนะ นี่นะครับตีตรงนี้เลย รอบนี้จะได้ไหม ใส่ไม่ดีนะใส่นิ่งๆนะครับรอบนี้ เรียบร้อย ไม่ได้ และกลางคนได้2ตัวไปนะใส่ลูกนี้ รอบนี้ไม่ได้ ลูกนี้อยู่ตีโล่งๆเลยนะครับ มาดูกัน ได้ไหมใส่ลูกนี้ โอ้ย ลูกเต่า2ตัว ลูกตรงนี้ มาดูทุกรอบไม่เคยได้ รอบนี้ได้ไหม เต่าลาว เต่าสองตัว ปลาไม่เคยก้าวเลยนะตรงนี้ เอาแล้วลาว แหกแล้วลาวครับทุกคน ก้าวเต่านี่แหกทุกรอบเลยนะ
这个来了吗？
ฮะ ใช่นะเต็บ ลูกนี่แหละวันก่อนได้หนึ่งตัว ตัวเล็ก
อันนี้ได้ตัวเต้า
วันนี้น่าไม่ได้
ได้เต้า
เตาตุงแอกไหมตรงไง แอกกับเรา วันนี้ไม่ค่อย ได้ตัวเลยนะครับ ใส่ที่ก้าวปลายังอยู่ลูกเดียวนะวันนี้ ที่เหลือก้าวเตาไป ลูกนี้ได้ไหม ไม่ลาวครับไม่ได้ ไม่ได้ ได้แต่ว่าตายแล้วนะครับ ปลาหม้อนะ เสียบหัวก้าวในนะครับ <laughs> ตัวอยู่นอกหัวอยู่ในไส้นะครับ ตายแล้ว เป็นปลาหม้อ ปลาอื่นไม่ได้เลย โอเคครับก็ได้ดูไส้หมดทุกลูกแล้วนะ วันนี้ปลาไม่ก่อยก้าวไส้เราได้นะครับตีก้าวอยู่ยังอยู่หนึ่งลูกนะปลาตีก้าวไส้นะครับตีเหลือก็ได้เต่านะครับ วันนี้เต่ามากกว่าปลานะ <laughs> ปลา3ตัวตายไปหนึ่งเหลือสอง นี่ ปลาช่อนสองตัวใหญ่ๆ ก็ใส่ผมดักเอาไว้ที่เดิมนะก็เดี๋ยวอีก3 วันก็มาดูแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะ ก็เจอกันใหม่ลานะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับผม